สาวนิวตี้คนสุดท้ายทำได้ดี แม้จะมีร้องเพี้ยนไปบ้าง แต่เธอก็ทำให้ทุกคนอึ้งในลีลาการเต้น ที่สามารถลบคำติจากคุณครูที่บอกว่าเต้นไม่มีพลังมากเท่ากับการร้อง
เป็นเพลงที่นิวตี้โชคดีที่ได้เสื้อผ้าที่สวยผมที่ดี แล้วก็ได้ choreograph ที่ทำท่าออกมาได้จนทำให้ตรงนี้มันกลบเกลื่อนในวิธีการร้องของหนูไปจนหมด เพราะจริงๆแล้วการร้องแบบบาดแผลค่อนข้างจะเยอะทีเดียว
ได้เวลาของการแจกโจทย์เพลงประจำสัปดาห์ใหม่กันแล้วนะคะ น้องๆทุกคนก็ดูตื่นเต้นกระดี้กระดาเต็มพิกัดกันเลยทีเดียว
ธีมเพลงของวีคที่หกคือ โชว์พาวเวอร์ เรามีเพลงออฟไอซ์เหมือนเรามีแม็ค Live and Learn นั้นผู้ที่จะได้ร้องก็คือ ผู้หญิงทั้งหมดในบ้าน เพลงนี้คือเพลงส่งต่อความรักนะครับเป็นเพลงรวมของศิลปินเบเกอรี่ทุกคนเลยที่อยู่ในค่ายร้องกันหมดเลย
อยากทำให้เธอหันมา
วี
อยากทำให้เธอเข้าใจ กับสิ่งที่ทำลงไป
วีที่ได้คือวีเก้า
ไม่คิด อยาก ฉันคุยได้ทั้งวัน
วีที่ได้คือวีแปดครับแม็ครักเธอทั้งหมดของหัวใจ เพลงนี้คือเจ้าของเพลง วี หก ครับ อ่ะ คิดถึงเธอทุกทีที่อยู่คนเดียวนะครับสำหรับเพลงของทีคือเพลงนี้ครับ
โอ้โห พูดตรงๆ
และสิ่งที่เซอร์ไพรส์มากที่สุดของพวกเขาก็คือการซ้อมร้องเพลงเดี่ยวและเพลงรวมค่ะ พวกเขาต้องซ้อมกันเอง โดยใช้ประสบการณ์การเรียนการสอนที่ผ่านมา โอ้เรียกว่างานนี้เครียดไปเลยละสิคะ
ไอเรื่องโจทย์เพลงที่ว่าหนักแล้ว ไม่เท่าไหร่ฟังครูอย่างตั้งใจสัปดาห์นี้ จะไม่มีครูเข้ามาในบ้านเลยครับ ตั้งแต่วันจันทร์อังคารพุธเราจะเจอกันอีกทีวันพฤหัสตอนซ้อมใหญ่ ดังนั้น ฟังให้ดีนะครับสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำก็คือเพลงกลุ่มก็จะต้องแบ่งท่อนกันร้องเอง ไม่ครับสำหรับความพิเศษของสัปดาห์หน้าในบ้าน AF6 ก็คือว่า จะเป็นแผ่นดินที่ปราศจากเทรนเนอร์ ไม่มีครูครับสักคลาสเดียวแล้วก็ไม่มีครูใหญ่ด้วย ก็จะเปิดโอกาสให้เด็กๆเนี่ยได้ใช้เวลา ที่เขามีเนี่ย ในการทำโจทย์ให้เต็มที่ เพราะว่าจะไม่มีคลาสการเรียนการสอนใดๆทุกวิชานะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้องเป็นเต้นเป็นการแสดง เพราะฉะนั้นเมื่อเด็กได้รับโจทย์ที่จะโชว์พาวไปเนี่ยเขาก็ต้องไปทำทุกอย่างตามที่เขาได้รับการสอนไปตั้งแต่สัปดาห์ที่หนึ่งจนถึงสัปดาห์ที่ห้าก็เหมือนแบบครึ่งหนึ่งพอดีใช่ไหมครับ สัปดาห์ที่หกก็คือครึ่งหนึ่งก็เหมือนสอบ midterm ที่เราจะดูความสามารถของเขา มุมมองความคิดของตัวเขาเอง เราก็จะเห็นตัวตนที่แท้จริงของเขาชัดเจนขึ้น
ค่ะก็สัปดาห์หน้าถือว่าเป็นสอบ midterm กลางภาค ซึ่งพวกเราก็ดีใจมากว่าน้องๆจะได้ใช้ความรู้ที่เรียนไปในห้าแล้วก็เอา basic ที่ที่ได้เรียนตอนตอน week แรกอะค่ะ มาทำความเข้าใจด้วยตัวเองมากขึ้น แล้ว midterm วันนี้ดีมากและ happy มาก จะได้เห็นสักทีว่าเออมันมันเกิดผลไหมหรือว่าเขายังงงๆหลงทางกันอยู่ เพราะศิลปินมันจะไม่เต็มตัวเนอะถ้าไม่ทำความรู้จักกับตัวเอง ถ้าฟังแต่คนอื่นอย่างเดียวมันไม่ได้ไง
หลังจากที่เครียดกันนิดหน่อย ก็ลงมือซ้อมกันทันทีแหมไฟแรงกันสุดๆเลย
เพราะชีวิตคือชีวิต เฮ้
ขอฟังขอฟังทีละคน
เมื่อมีเข้ามาก็มีเลิกไป
แล้วแบบว่าเวลา blocking
ได้ได้ทุกคน
ฮ่า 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 โอ้ แล้วก็อยู่ที่เรียนเรื่องพร้อมกันอย่างเงี้ยดูดีปะ
ที่มันสูงสูง แล้วว่าไอซ์ดีกว่า ไอซ์ ไอซ์
เรามาทบทวนกันหน่อยนะคะว่าแต่ละคนเขาได้ร้องเพลงอะไรกันบ้างในสัปดาห์นี้ ออฟ วี สอง เพลงแทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจของออฟปองศักดิ์กุญแจซอน วี สาม ได้เพลงฉันทำผิดเองของแพทสุธาสินี นิวตี้ วี สี่ ได้เพลงคิดถึงเธอทุกทีที่อยู่คนเดียวของเจนนิเฟอร์คิม ที วี ห้า ได้เพลงพูดตรงๆของบีดพีรพัฒน์ซานิ วี หก ได้เพลงเธอผู้ไม่แพ้ของเบิร์ดธงชัยแม็คอินไตแม็ก วี แปด ได้เพลงรักเธอทั้งหมดของหัวใจของวงพอส นุกนิก วี เก้า ได้เพลงรักแท้หรือแค่เหงาของโบสุนิตา แอน วี สิบ ได้เพลงเบอร์นี้ไม่มีคนของเธอของปานธนพร เพลงรวมฝ่ายหญิงได้แก่เพลง Live and Learn ของกัมมลาสุโกศล เพลงรวมฝ่ายชายได้แก่เพลงแค่คนโทรผิดของเป็กออฟไอซ์ เราคงต้องมาลุ้นในการฝึกฝนเพลงโจทย์ในธีมโชว์ Power ว่าพวกเขาจะซ้อมกันอย่างไร จะมีอุปสรรคหรือไม่ คงต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดแล้วล่ะค่ะ
ครับก็ โชว์นี้ก็อยากให้ติดตามนะครับไม่ไม่ใช่ทั้งโชว์เลยอยากให้ติดตามเหตุการณ์ในบ้านตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปเลย ไม่เคยมีมาก่อนใน เอ เอฟ หนึ่งถึงห้า นะครับเพิ่งมามี เอ เอฟ หก เนี่ย เราก็อยากรู้ด้วยคุณครูเองก็จะได้อยากรู้ด้วยว่าเออถ้าเราไม่ไม่ไม่ไปอยู่เขาเขาอาจจะทำได้ดีกว่าที่เราคอยเข้าไปไกด์คอยเข้าไปชี้แนะเขาด้วยซ้ำ ก็ดีครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็อย่าพลาดงานนี้แบบเรียลลิตี้สุดๆ
เอาละสิคะ เมื่อสัปดาห์นี้บรรดาเทรนเนอร์เนี่ยของดที่จะเข้ามาสอนน้องๆในบ้าน True เอฟ ของเรา พวกเขาจะต้องงัดเอาประสบการณ์ทุกๆอย่าง ข้อผิดพลาดที่จะต้องแก้ไข มาปรับปรุงในสัปดาห์นี้เพื่อโชว์จะได้ออกมาดี ก็ต้องคอยติดตามนะคะว่าโชว์ของน้องๆแต่ละคนจะรุ่งหรือจะร่วง <laughs> แหมดิฉันก็ไม่อยากจะหัวเราะอะไรมากมายเลยนะคะ